ทั้งหนวิชัยและคาวี ดูเจ้าช่างงามสง่า เอ๊ะแต่ต่างกับไอ้สองคนนั้น ลักษณะท่าทางมันแปลกๆเนอะ ก็ขอขอบใจท่านมากที่อุตส่าห์ช่วยกันปราบเหล่ายักษ์เสียจนลาบคาบไป ก่อนอื่น
คาวี ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน หลวงตา ไม่ว่าลูกจะมีชีวิตอยู่อีกกี่ปี ขอแบ่งครึ่งให้น้องคาวีณบัดนี้ คาวี คาวีพี่แบ่งชีวิตให้เจ้าแล้วน้อง เจ้าฟื้นมาหาพี่สิคาวี ฟื้นสิ เจ้าพี่ชายคาวีท่านพี่ คาวี ท่านพี่มาที่นี่ได้อย่างไร ท่านพี่หวังวิชัย คาวีท่านพี่ช่วยข้าไว้เหรอท่านพี่ ดอกบัวของเจ้าไง ดอกบัวของเจ้ามันเหี่ยวเฉา พี่รู้ว่าเจ้าได้รับอันตราย พี่ตามสาบตัวเจ้ามา ไหนเจ้าบอกกับพี่ไง พระขัน เจ้าจะไม่ให้มันห่างตัว แล้วพระขันไม่ไฟได้ยังไง